คือเมื่อกี้เนี่ย นั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็นึกขึ้นมาได้นิดนึง ในประเด็นที่ว่าตั้งแต่ทำงานมาโดยเฉพาะหลังจากที่แบบออกมาทำธุรกิจของตัวเองออกมาทำอะไรสิ่งที่ตัวเองอยากทำอ่ะ มันมีสิ่งหนึ่งที่ มันแวบเข้ามาในหัวว่า ไม่ว่าจะคุยกับลูกค้าหรือคุยกับใครที่เข้ามาปรึกษาเรา เราไม่เคยโกหกเลย หมายถึง วิธีการให้คำปรึกษา ในธุรกิจของเขาเอง รูปแบบของการทำงานของเรา อะไรที่เขาอยากให้ปรับเปลี่ยนเรื่องราคา อะไรเงี้ย คือรู้สึกว่า ก็ตอบออกไปแบบจริงๆแล้วก็มานึกว่าเอ้ย อันเนี้ยมันเป็นอันนึงหรือเปล่าที่ ทำให้บางทีเนี่ย ลูกค้าเขาไม่ได้ซื้องานเรา คือบางทีเขาขอคำแนะนำจากเราใช่ไหม แล้วเราก็แบบพูดไปในมุมมองที่แบบ ก็เห็นว่ามันเป็นแบบนี้ดังนั้นถ้าลูกค้ายังแบบนี้อยู่หมายถึงว่ายังคงมีลักษณะการดำเนินงานอะไรอย่างเงี้ยอยู่อ่ะ ก็ อาจจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักซึ่งบางทีเราพูดแบบนี้จริงๆแล้วก็สิ่งที่พูดต้องจะขึ้นมาว่าแต่ถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนแปลง หรืออยากจะปรับอะไรสักอย่างนึงอะ ลูกค้าอยากจะปรับอะไร คือถ้าเกิดว่า ลูกค้ายังไม่รู้ว่าจะปรับอะไรอะไรเงี้ย อาจจะต้องให้เวลากับเราหน่อยหรือว่าลูกค้าอาจจะต้องไปให้เวลากับตัวเองแล้วถ้ารู้แล้วก็ค่อยมาติดต่อเราอะไรแบบเนี้ย แล้วลูกค้าก็หายไป คือเหมือนแบบแล้วเราก็มานั่งนึกว่าเอ้ยคนนั้นอ่ะเขาหายไปไหนทำไมเหมือนแบบสงสัยของเขาคงไม่เอาเราแล้วมั้งอะไรเงี้ยแล้วก็เลยมานั่งนึกว่า หรือว่าเราไม่ได้ตอบในสิ่งที่เขาอยากแบบต้องการหรือเขาไปเทคไทม์กับตัวเองจริงๆหรือว่ามันเพราะอะไรนะแล้วก็ มาคิดว่าหรือว่ามันเป็นอันนึงที่มันไม่เข้ากับการขายงานลูกค้าหรือเปล่า แล้วก็มาแบบนั่งคิดกับตัวเองอะไรเงี้ยแต่คือท้ายที่สุดแล้วอะ ลูกค้าหลายๆคนที่ดีลงานต่อ ก็อาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ก็ได้นะว่ารู้สึกว่า หมายถึงว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งที่ เรา ซื่อสัตย์กับตัวเอง คือเห็นยังไงคิดยังไงก็บอกเขาไปตามนั้น แต่มันก็มีบางทีนะที่บางทีแบบ ให้ข้อเสนอเขาไปอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็เพิ่งมานึกได้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยที่ให้ข้อเสนอเขาไปอ่ะมันไม่ครอบคลุมนี่หว่า หรือว่ามันแบบมันมีจุดที่เราคิดว่าเราพูดผิดอ่ะหมายถึงว่า พูด พูดผิดพูดไม่ดีหรือว่าพูดแล้วอาจจะกระทบใจเขาอะไรเงี้ย ก็ขอโทษนะอย่างเช่นแบบอาจจะมีบางทีที่พิมพ์อีเมลไปตอบลูกค้าว่าเออวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยมันมีประเด็นหนึ่งที่เราอาจจะเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเราผิดเราก็จะบอกว่าเออเราขอโทษหรือถ้าทำให้เขารู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยก็จะบอกเขาตามตรงว่า เราขอโทษ แล้วก็นึกย้อนไปอีกทีหนึ่งนึกประโยคนี้ได้คำหนึ่งซึ่งเราคิดว่าน่าจะแบบในลึกๆอ่ะน่าจะเอาคำนั้นอ่ะเอามาใช้คือตอนช่วงมหาลัยที่เรียนอยู่แล้วก็มีอาจารย์คนหนึ่ง คืออาจารย์รัก อาจารย์รักชุณหกาญจน์อันนี้ขออนุญาตอาจารย์นะคะพูดชื่อเลยคือตอนนั้นจำได้ว่าอาจารย์สอนเรื่องอะไรไม่รู้สักเรื่องหนึ่งแล้วก็เข้าไปขอคำปรึกษาอาจารย์แล้วอาจารย์ก็พูดออกมาแบบตรงไปตรงมาบ้างซึ่งตอนนั้นก็คือ เหมือนแบบน้ำตาคลอเลยอะไรเงี้ยจะร้องไห้แล้วอาจารย์ก็แบบบอกมาว่า ถ้าจะถามอาจารย์อ่ะก็ต้องรับคำตอบให้ได้เพราะว่าอาจารย์ซื่อสัตย์กับตัวเอง ไม่ว่ามุมไหนก็ตามอาจารย์จะไม่โกหกอะไรเงี้ย แล้ว ประโยคนั้นอ่ะมันรู้สึกแบบอยู่ในใจของเราอ่ะที่เรารู้สึกว่า โหการที่ คนเราอ่ะมันจะซื่อสัตย์กับตัวเองได้อ่ะคือมันต้องยอมรับตัวเองก่อนนะ แล้วก็จะต้องแบบเหมือนยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับสิ่งที่เราอ่ะ สื่อสารออกไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าการที่เราบอกว่าเราพูด ตรงหรือว่าพูดแบบไม่โกหกอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าเราจะพูดแบบไม่รักษาน้ำใจนะ แต่เพียงแค่ว่าบางครั้งในคำพูดของเราอ่ะ มันไม่ได้ไปตรงกับสิ่งที่เขาต้องการอยากจะได้ยิน มันก็เลยไปกระทบใจของเขาอะไรเงี้ย ก็มีบ้างเนาะก็ต้องขอโทษ แต่ตอนนี้ก็จะพยายามแบบ เออพยายามปรับคำหรือว่าพยายามหาคำให้มันแบบดีขึ้นแล้วก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งคือตรงที่ว่าบางทีลูกค้าเขาต้องการอะไรแบบเร่งด่วนเข้ามาอย่างเงี้ยซึ่งเราทำยากมากเพราะว่าอย่างเช่นลูกค้าบอกว่า เอ้ย มีงานอะไรหรือว่ามีแบบกิจกรรมอะไรบ้างที่ขอเป็นแบบหนึ่งวันเลย8 โมงถึง4 โมงเย็นเกี่ยวกับจิตใจอย่างเงี้ย คือเราต้องใช้เวลาคุยกับลูกค้าประมาณเกือบอาทิตย์อะหมายถึงว่าต้องถามแล้วถามอีกว่าแล้วลูกค้าต้องการอะไรคะมีอะไรคะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้อย่างทันที โดยที่เรายังไม่เข้าใจ insight ของลูกค้า ซึ่งอันเนี้ยเราก็ได้เรียนรู้มาอีกทีหนึ่งตอนที่เป็น facilitator นะอันนี้ก็ได้วิชามาจากทีม Black Box เนาะอันนี้ก็แบบเป็นพี่มะโหนกเนาะที่เขาบอกมา คือก่อนที่เราจะทำอะไรอะเรารู้สึกว่า สิ่งสำคัญคือเราต้องเข้าใจข้างในก่อนว่าเขาต้องการอะไร เราถึงจะสามารถทำบางอย่างกับเขาได้ ไม่อย่างนั้นเราก็ทำไม่ได้ ก็อาจจะมีหลายๆคนที่เข้ามาถามแล้วก็หายไปเพราะว่าเราไม่สามารถให้คำตอบได้ ก็เลยมานั่งคิดว่า หรือว่าจริงๆแล้วบางทีที่ลูกค้าหายไปเนี่ยมันเป็นเพราะว่าตัวฉันเองวะ หรือแม้กระทั่งเรื่องเงินก็ตามนะ คือบางทีอะเรามีเรทเนาะ แต่ว่า เวลาที่ลูกค้าบอกมาแล้วเรทไม่ถึงเราเข้าใจนะ เพราะว่า งานฟรีหรืออะไรเงี้ย <laughs> เราก็แบบ คือถ้ามีโอกาสเราก็แทบจะรับทั้งหมดอย่างเงี้ย แต่เราก็จะบอกลูกค้าไปเลยว่างานเนี้ย คือฟ้าอยากไปทำถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เรทก็ตามอะไรเงี้ยแต่ถ้ามีโอกาส ในครั้งหน้าเราชอบงานของฟ้า ถ้าเป็นไปได้ เพิ่มเงินให้หน่อยนะคะ เพราะอย่างงี้ คือเราคิดว่างานสายเนี้ย มันมีมูลค่า ถึงวันหนึ่งเราไม่ได้ทำอ่ะ แต่ถ้ามีคนที่เขาสามารถทำในลักษณะแบบนี้ได้ เราคิดว่าเขาก็ควรที่จะต้องมีมูลค่าในแบบของเขาเหมือนกัน อันนี้คือความรู้สึกเรานะ แต่ถ้างานไหนที่อยากจะไปทำแล้วมันไปไม่ถึงจริงๆอ่ะ เราก็จะตัดใจไปเลยว่างานเนี้ยคือเรื่องของใจ เรื่องของอาสา เรื่องของสิ่งที่เราอยากจะทำจริงแล้วเรายอมรับได้ คือเราไม่รู้ว่าเราอะคิดถูกหรือเปล่า แต่ว่าในตอนนี้ที่เราทำงานอยู่อะคือมันเป็นในลักษณะแบบนี้ ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า โอกาสที่มันเข้ามาหลายงานอะก็ถูกตัดออกไปเหมือนกัน ด้วยความที่ อาจจะด้วยความที่ฉันเป็นแบบนี้ ยังไงถ้ามีใครให้คำแนะนำหรืออะไรอื่นๆได้ ก็บอกกันหน่อย จะพยายาม ก็คือเป็นเรื่องเล่าที่นั่งๆอยู่แล้วก็นึกเรื่องนี้ขึ้นมาได้ อีกมุมนึงก็รู้สึกภูมิใจนะ เพราะอย่างน้อยสิ่งที่เราพูดไปอ่ะ มันคือสิ่งที่เรา ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง แล้วเราก็คิดว่าเราซื่อสัตย์กับลูกค้าในสิ่งที่เราคิดแบบนั้นจริงๆ คือถ้าเรามีเราจะบอกว่ามี คือถ้าเราไม่มีเราก็จะบอกว่าเราไม่มี หรือถ้าเราไม่มีเราก็จะบอกว่า งานนี้ ฟ้าว่ามันน่าสนใจมากค่ะ ฟ้าจะพยายามทำให้ได้ อะไรแบบเนี้ยเป็นต้น ขอบคุณนะคะที่ฟังจนจบ